สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้พบกับผมบ่าวยศคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเขาตึกกระดุงพี่น้องเพราะว่าน้ำแกงออก ฝนตก สองสามมื้อพี่น้องช่วงนี้ฝนตกน้ำแก้วออกหลายรอบแล้วพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตึกกระดุงพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตึกกระดุงพี่น้องนี่ น้ำแกงออกพี่น้องเบิ่ง เขาเจ้ามาตึกกระดุงพี่น้องยักสิได้บ่ได้ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิมานบ่ ไปพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นตึกกระดุง อันนี้คือท่ากระดุงเพิ่นพี่น้อง อีสานมันเฮาเอิ้นกระดุง ภาษาไทยเอิ้นยกยอพี่น้องเลย น้ำกำลังออก น้ำไหลมาเรื่อยพี่น้องไหลมาถึง พอดีกับ ล้างรถพี่น้อง อันนี้มาแต่เกี่ยวหญ้าพี่น้องเกี่ยวหญ้าให้งัว มีแต่ทากระดุงพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นนะ อันนี้รถแก่หญ้าพี่น้อง <laughs> หญ้าเต็มรถเลย นี่แหละพี่น้องวิธียกกระดุง ยกหาเทื่อก็บ่ถือตัวหนึงพี่น้องเอ้ยปลายังบ่มีอยู่ เอาเต็มของกับเมื่อได้นิ่นมื้อนี่ เต็มของนั่นล่ะ ของบักใหญ่พี่น้องไอ้เบิ่งแน่พุ่นน่ะของ ติดเต็มง่ายบ่มื้อนี่เมื่อละบ่เดียม ฮะ เอาคือเมื่อไว้แท้
งัวหิวหญ้า
งัวหิวหญ้า
น้ำยานี่เป็นหยัง น้ำส่งกระจายก็มันยาก
เอาบ่ถือบ่คือกูแหละ เอา ไปจังไดบัดนี้ โอ้ไปตึกของกำเฒ่าบ่
ครับ
โอ้กูแล้วพี่น้องไปตึกหมองไม้ว่าซั่น ตึกของกำเฒ่า มันบ่ทันได้ถือกมื้อแลงผมมันถือก ฮะ ยามมื้อคืนนี่เนี่ยมันถือก ถ้ามันตึกยามมื้อคืนโลด
มีแต่ พวกกุ้งมาเอามื้อนั่นนั่นแหละสิบกิโลนั่นแหละ
ปลาน่ะเป็นสิบกิโล
ปลายอน
โอ้
เต็มของ ของน้อย
ปลาบ่ค่อยบอดเนาะ สงสัยถึงยามมื้อคืนน่ะมั้ง อืม บ่ถือก็โอ้ยจะวางใด
บ่ถืออยู่บ่นะ
ครับพี่น้อง บางยาเนี่ยพาพี่น้องไปเบิงเพิ่น
ไปเบิ่งในปลาตัวใหญ่แท้
ตึกกระดุงยังบ่ถือพี่น้องเลย
นะนะนะเราได้เราได้
ได้ปลาหลาดบ่ มันถือหยังอะนะ มันถือหยัง ใส่ๆมาเบิ่งดูปลาหลาดเอามาเบิ่งดู มามาพ่อเพิ่นใส่เบ็ดปลาหลาดพี่น้องรู้จักปลาหลาดบ่โอ้วางลง นี่ครับพี่น้องปลาหลาด เป็นตัวลายๆพี่น้องก็คล้ายปลารดนี่แหละปลาหลาดนี่พี่น้องนี่ เป็นตัวลายๆหัวคล้ายปลารดพี่น้องแล้วก็ยาว
พยายามมองบ่บัดนี้
อันนี้คือปลาหลาดพี่น้องเลย เจ้าใส่มันถือเงือหยัง เงือขี้กระเดือนบ่ โอ้บนใส่เงือเดือนพี่น้องโอ้ขี้กระเดือนตัวใหญ่แต่อันนี้
เราได้อิ่มแรงแล้วนั่นพุ่นน่ะ
เจ้าไปใส่ใส่ ใส่น้ำยั่งบ่ ใส่เบ็ดปลาหลาดรอน้ำยั่งพี่น้อง เพราะว่าน้ำยั่งกำลังไหลออกพี่น้องตอนนี้ กำลังไหลถ่วมปลา กำลังไหลออกหลายเลยพี่น้องเลย เพราะว่าฝนตกสองสามมื้อน้ำ มา ใส่หม้องใส่บ่นี่ โอ้ ระวังเด้อไปผู้เดียวนะ ระวังเด้อไปผู้เดียวหั่นดอก หลังจากใส่เบ็ดแล้วไปยามมองพี่น้องโอ้เท่าได้หากินดูขนาดพี่น้องผมน้ำกำลังไหลออกพี่น้อง น้ำไหลล้นน้ำยั่งไหลออกปลาพี่น้องเลยเมื่อนั้นพุ่นนะ เป็นปลาโยค่าพี่น้องน้ำกำลังไหล ไปแล้วพี่น้องไปยามมองแล้วเท่านั้น เห็นแต่เสือสีฟ้าไปแล้วพี่น้อง <laughs> บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องน้ำยั่งล้นก็เลยไหลออกมา พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำยั่งพี่น้อง
เราเที่ยงแล้วนะ
เลิกเติบอยู่เด้ ห่างจากระยะถนนก็สูงเติบพอสมควรพี่น้องเพราะว่าป้องกันน้ำ ท่วมหนทางพี่น้อง มาใส่ตะเกียวหญ้าบ่
ตึกกระดุ้งบ่
บ่เลี้ยว โอ้เกี่ยวเป็นเกี่ยวน้อยหญ้านี่เนาะ
เดียวมาแต่ไสค่ะ
หาล้อเล่น <laughs> มาเบิ่งน้ำแกง พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำยั่งพี่น้องน้ำยั่งไหลออก ตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาแต่ว่าพื้นที่นี่น้ำยั่งไหลผ่านพี่น้อง ข้างในพุ่นนะ อันนี้คือน้ำยั่งนะพี่น้องเด้อกำลังไหลพุ่นนะโอ้ เลิกพี่น้องนี่ ความสูงบ่ต่ำกว่าสามสิบเมตรพี่น้องห้าเมตร ไหลยางแห้งเลย บรรยากาศเทิงฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องไปตั้งตัวอยู่มื้อนี้ ไหลลงไปตั้งไต่พุ่นละพี่น้องไปอำเภอห้วยเพิง ไปบัวขาวไป อำเภอเสลภูมิพุ่นละพี่น้อง อันนี้ไหลไป โอ้มอไซค์เที่ยวดูขนาดเลย อันนี้น้ำยังฟังทางเทิงนะพี่น้องเด้อไหลมาจาก อำเภอเขาวงพุ่นละพี่น้องนี่
บางยานี่นะก็มันสิลอยรอลงแน่น
โอ้พี่น้อง ไหลไปแล้ว
ได้อยู่แต่มาดามกรอบมือนี่
พุ่นนะ
เออสิไปหามาให้ดอก
ไหลตกแล้วพี่น้องพุ่นนะ
ก็ว่ามืออื่นมือบ่มันมามันสิลง
พาพี่น้องเมื่อบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งคนลกกาพี่น้อง
เออเอออาซ้ำนี่ล่ะกันกันขี่รถอยู่
ครับพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำแกงออกน้ำยั่งล่ะพาไปเบิ่งหน้าเขาพี่น้องกำลังเขียวบรรยากาศ สุดยอดเลยพี่น้องเลย
แล้วจะมาแค่
เดือน เดือนสิงหามาเบิ่งคนลกกาดำหน้าเดือนสิงหาพี่น้อง
มาขอเอาก้าน้ำคนเราไปสร้างหน้ากันพูน
เขานี่โอ้เขียวงามอีหลีพี่น้องเลย ฝนตกไม่ทางกับเปื้อนพี่น้อง มาโลกาไปสามบอกให้ก้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ก้าวข้าวเจ้า บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องทิวทัศน์ภูเขาโอ้สวยงามพี่น้องเลย เดือนสิงหาคมมาเบิ่งคนโลกาไปดำหน้าพี่น้องมันกายย่ำดำแล้ว ที่ไปเกี่ยวย่ำใด
เกี่ยวดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ
กาเขาเจ้าพี่น้องเลยโอ้ยมัดกา เดือนสิงหายังยังโลกาดำหน้าอยู่พี่น้องเลย อันนี้แซมโลกาตลอดกาลได้นี่ ใส่มัดกาเจ้าโอ้กาคืองามแต่อันนี้ โอ้งามขนาดพี่น้องกาของนะคนนะ
มัดก้ากับงามค่ะ
โอ้ เอาจากมัด
ว่าเขาว่ายายเอาสิบบาทเขาว่าให้นี่สองร้อย
จ้างโลกบ่นี่
บ่แล้วเฮานี่แหละโลกดำอยู่นี่แหละ
โอ้
มัดก้ากับมัด
เดือนสิงหาคมพี่น้องยังโลกาดำหน้าตะพืชอยู่ทั้งนี่
เมื่อวานนี่พาอยู่มาได้มัดหนึ่ง
โอ
จากวันแม่จะไปเกี่ยววันพ่อ
้ย
ได้นี่ฉันนี่แหละประหลัด
มันจะได้ใส่ปุ๋ยหลายๆจังสิงามท่านพี่น้อง
ไผ่ คอยได้มาซ้ำนี่แหละว่าคอยมึงนะ
โอ้บักกอกบอลนี่ โอ้บักกอกต้นดกแต่น้อยเนาะ
ประกอบรถไปแล้ว
โอ้บักกอกต้นนี้ดกพี่น้องไอ้พวกนี้พุ่นนะ บักกอกแซ่บพี่น้องกำลังเป็นหมากดกเลย
ไปแม่ไปแม่
เออบ่ มึงนะพี่น้องบักกอก
ไปห้องเอาอีกเลย
ดกขนาดเลยพุ่นนะ พุ่นนะ
เอาห้องเอาใส่กับมะฮุง
โอ้ยมันพ่อบวมแล้วเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องพุ่นนะ โอ้บักกอกต้นนี้ดกอีหลีเนาะ เต็มต้นเลยพี่น้องดกคัก บรรยากาศ ภูเขาพี่น้องรอบกับทุ่งนาเขียว สุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้องวันนั้นฟ้าหลังฝนพี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตก
ยืดเทิงว่าประกอบนี่
เถอะ
แล้วว่าซุปเอิญพอดีเฮิมมาเสี่ยวเมื่อบ่ม
มาบุญตำบักฮุงบ่
แล้วลองใช้ตั้มมาหัว
บักกองธรรมดาธรรมดานี่เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องมันสุกหล่นเต็ม
ขอแน่เด้อ ประกันไปขายยังกินกูมื้อนี่นั่น
เมื่อวันคนลกกะ บ่ได้ไปสายฝนตกเนาะ บอบอบอโอ้ยตั้งมัดกาเลี้ยงกันคักแต่อันนี้ <laughs> ลกง่ายอยู่บ่
ฮะ
ลกง่ายอยู่บ่
นกงายอยู่หยุดเอ้ย
โอ้ลกง่ายอยู่พี่น้องเลย
นกงายเนี่ยอยู่มันหักอัน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดบ้านนี่ฮอดซ่องก็เบิ่งเอาโลด
เรื่องผู้เดียวมันกับบ่มวนอยู่แล้ว
<laughs> พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ทางกาฬสินธุ์ยังลกกาดำหน้าเต็กอยู่พี่น้องเดือนสิงหาคมแล้ว
น่าล่ะ
ผู้ลังคนก็เจ้าอยู่ใส่เอาหมากล่ะทางนี้ยังลกกาดำหน้าอยู่พี่น้องเลย
ยังบ่แล้วอยู่บ่
เออยังบ่แล้วอยู่
อืม
นี่เดี๋ยวมากอก
โอ้ ยใส่ อันนี้บ่
อืมพอดีเฮิมแล้วว่ะ
มากอกดิบพี่น้อง
เอาประกอบพอดีเฮิมเอาไปเอาไปใส่ตั้มมาหู
จะเมื่อบ่มไว้
อืม จุ่มไปนี่แหละชีวิตชาวนา
แดด แต่ว่าแดดบ่อันนั้นแห้งแต่ว่าร้อนเนาะ
เออเอ้าเนาะเนาะ
เออมันเอา
หน่อยฝนกับโต๊ะเข้ามารอบบ่าย
ตกซุมื้อยามมื้อแลงนะ
บ่
เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะได้เข้าเมืองมันเอาพี่น้องเลย
เออยัดฝนตก
กับบรรยากาศทงไร่ทงนามาเบิ่งน้ำแกงพี่น้อง
ครับซื้อกระดูกบ่ถือบ่อยู่
ตึกกระดุงบ่ถือก
ยังบ่ถืออยู่เดียวมันก็ถือ
แต่ว่าน้ำมาแล้วแต่ว่ายังตึกกระดุงบ่ถือกอยู่
เพราะว่าสิเป็นช่วง
มันตกยามมันถือกยามเมื่อคืนบ่หยังวะ
ไปใช้หัวครัวใส่
ปะพี่น้องเมื่อบัดนี้มันเอามันฮ้อนพี่น้อง
เอ้ามันฮ้อนแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube ตุกยามเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บักหลายหลายแน่เพราะว่าเสได็มีกำลังใจคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้หลายแล้วบ่โยน ได้หลายอยู่บ่ บ่ได้คอย